สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังที่จะเริ่มมองหางานทำแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายๆบริษัทเนี่ยก็เริ่มที่จะเปิดรับสมัครพนักงานกันแล้ว แต่ว่าสาวๆหลายคนเนี่ยก็คงที่จะคิดไม่ออกนะคะ ว่าเฮ้ยจะทำทรงผมทรงไหนที่จะไปสัมภาษณ์งาน สมัครงานที่จะดูสุภาพเรียบร้อย แต่ก็ไม่ต้อง advance อะไรมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ May มี 5 ทรงผมด้วยกันนะคะ ที่ทำง่ายมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ด้วยนะคะ ในทุกวันสามารถทำผมทรงนี้ได้ แล้วก็ถึงแม้ไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปสมัครงานเนี่ย ก็สามารถที่จะทำผมทรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปกินข้าวดินเนอร์กับฟงกับแฟนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะ May มาแนะนำอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะที่สำคัญนะคะก็ต้องมีหวีนะคะ หวี May แนะนำนะคะว่าให้เป็นหวีซี่ๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเข้าถึงเส้นผมได้ง่ายกว่า แต่ว่าหวีธรรมดาก็ใช้ได้แต่แนะนำเป็นหวีแบบนี้ค่ะ2นะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ เวลาที่ไปสมัครงานนะคะ หรือว่า เราไปงานอะไรต่างๆนะคะ เราก็ต้องมีเจลตัวนี้นะคะ แบบบล็อกเกอร์เลย เจลตัวนี้นะคะเป็นของ L'Oreal เนาะอ่ะก็ไปหาดูกันได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเจลใสๆเหมาะสำหรับ สาวๆนะคะ ที่ไม่ชอบความเหนียวความอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า ชอบที่จะให้มันอยู่ทรงนะคะ แล้วก็ไม่แข็งนะคะ May ก็แนะนำตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ไม่ถึง 7-8 ชั่วโมงนะคะ ถ้าอยากให้อยู่ทรงนานนะคะ ก็ต้องแนะนำเป็นตัวสเปรย์ตัวนี้นะคะ สเปรย์ตัวนี้เป็นของ Schwarzkopf ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ Schwarzkopf นะคะเป็นสเปรย์อัดแข็งนะคะ ก็สาวๆหลายคนก็คงจะรู้จักกันแล้วนะคะแต่ว่า May ก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ดีนะคะ สามารถใช้จัดเก็บนะคะ หลังจากที่เราแปะเจลไว้นะคะ เพราะว่าเจลเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้นานเนาะเพราะว่ามันเป็นเจลใสนะคะอ่ะแล้วก็ถ้าเราใช้สเปรย์ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะอัดแข็งไปเนี่ยมันก็จะแข็งแล้วก็อยู่ทรงได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถที่จะใช้กับผมลอนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ทรงนะคะ หรือว่าจะจัดเก็บทรงผมอย่างเดียวก็ได้เลยนะคะอ่ะและที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นหนังยางกิ๊บดำนะคะ แล้วก็กิ๊บดำหนังยางกับกิ๊บดำนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็หนังยางเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้แต่ May ก็เน้นว่าให้เป็นสีดำสีเดียวกับผมจะดีกว่า ถึงใครจะทำสีผมมาก็ขอให้เป็นสีดำสีสุภาพจะดีกว่านะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ มีเน็ตนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับสาวที่ผมบางนะคะ มันก็จะมีตัวนี้กั้นไว้นะคะทำให้เราดูแบบมีผมหนายิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนสำหรับคนผมหนาหนาแล้วนะคะไม่อยากให้มันแบบหนาขึ้นไปอีกนะคะ ก็ใช้แค่นี้ก็พอนะคะ ใช้เป็นแบบ เป็นโบนะคะ แล้วก็มีตัวนี้หรือว่าจะใช้เป็นตัวตะข่ายอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้นะคะ พวกแอร์โฮสเตสอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ใช้มีโบเนาะมีแต่ตะข่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตติดผมนะคะ อ่ะ โอเค เราแนะนำอุปกรณ์กันมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำทรงแรกกันเลยค่ะ ค่ะ ทรงแรกนะคะง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับสาวที่แบบหนีบผมเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าคนที่ทำผมลอนอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ เราจะเก็บแค่ส่วนบนนะคะ ส่วนล่างเราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้หนีบให้มันดูแบบเรียบร้อยขึ้นนะคะอ่ะ เดี๋ยว May จะขออนุญาตนะคะ แสกกลางนะคะ แสกกลางอันนี้ May เพิ่งสระผมนะคะ ผมมันก็เลยจะค่อนข้างที่จะดีดๆเด้งๆแบบนี้นิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้สระผมไปสมัครก็ได้นะคะ แต่ต้องเช็ครังแคด้วยนะคะ <laughs> เช็ครังแคด้วยไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผมแบบเหนียวเป๊ะมากนะคะ แต่ว่ารังแคออกมานะคะ ขาวๆอะไรเงี้ยก็ไม่โอเคนะคะอ่ะพอเราแสกกลางแล้วนะคะ คิดว่ามันกลางแล้วเนาะ เราก็ทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แค่นี้แหละเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อความ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องจับผมตลอดเวลานะคะ เราก็ใช้กิ๊บมาทัดไว้เลย ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังหูนะคะ นี่เห็นไหม เราก็จะได้ไม่ต้องมาแบบอ๋อนะคะอ๋อฮะสัมภาษณ์ไปด้วยแล้วก็ลูบไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เราจะได้โฟกัสที่การสัมภาษณ์นะคะ ผมเราจะได้ไม่ต้องแบบโอ้ยร่วงมาให้เราเสยตลอดเวลาแล้วก็ทำให้เสียบุคลิกนะคะ ถ้าเกิดอยู่กับแฟนก็จะเซ็กซี่นะคะ การเสยผมแต่ว่า <laughs> ถ้าไปสมัครงานนะคะ ก็เน้นว่าอย่าไปเสยเยอะนะคะ อ่ะนี่นะคะ ก็ประมาณนี้ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะให้เนี้ยบกว่านี้นะคะ ก็ ทาเจลลงไปได้นะคะ เจลน้ำแบบ May เนาะแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ ไปสมัครงานก็สวัสดีค่ะ อ่ะทรงที่2นะคะง่ายไหมทุกคนง่ายนะคะอ่ะทรงที่2นะคะทรงที่2ก็คล้ายๆกับทรงเมื่อกี้เนาะในเมื่อเราแสกกลางไว้แล้วนะคะทรงที่2ของ May ก็จะ เป็นทรงมัดอันนี้ May จะทำบ่อยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปทำงาน ไปสมัครงานอะไรอย่างนี้นะคะอยู่บ้านบางทีก็ทรงนี้แหละนะคะ ทรงนี้แหละเก็บ ให้เรียบนะคะ ให้เรียบเราจะมัด ตรงนี้เลยนะคะไม่ต้องเอาขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเหลือนะคะมัดตรงปลายนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางนะคะมัดเลยค่ะ มัดเหลือไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใส่เน็ตนะคะเน็ตติดผมเดี๋ยว May ใส่อันนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอานิ้วเนี่ย ใส่เข้าไป เห็นไหมคะทุกคนทรงนี้ก็จะแบบว่า สวยงามนะคะแล้วก็ดูเรียบร้อยนะคะสำหรับไปสมัครงานถ้าใครแบบมีผมตรงนี้นิดนึงนะคะเราก็สามารถที่จะ ติดกิ๊บดำนะคะสำคัญนะคะ ในการทำผม อันนี้ทรงแบบพนักงานโรงแรมได้เลยนะ <laughs> เอาจริงนะ แบบไปทำงานโรงแรมได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มาที่ทรงที่3นะคะทรงที่3ก็ง่ายๆเหมือนกันค่ะเราก็แสกตรงนี้นะคะเอาตรง ตาดำข้างนี้นะคะหรือว่าตรงคิ้วบนนะคะ มาดูตาดำตรงนี้นะคะแล้วเราก็แสกเลย แสกมาเลย นะคะ สระผมนะคะค่อนข้างผมจะ ดีดนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะคะ อ่ะ ลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกิ๊บค่ะ ติดกิ๊บไว้ จากนั้น เราก็มัด ท้ายเหมือนเดิมนะคะมัดท้าย ไม่ต้องยกขึ้นมาสูงมากนะคะ แล้วก็ม้วนไว้แบบนี้เหมือนเดิม จากนั้นเราก็ติดเน็ตค่ะเดี๋ยวครั้งนี้ May ใช้เป็นเน็ตตัวนี้นะคะ ทรงที่2ก็จะประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆกับทรงแรกนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบถ้าใครไม่มั่นใจแสกกลางนะคะ ปัดข้างอยู่อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้ทรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ไอ้พวกที่มันเป็นจะงอยเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เจล นี่นะคะ เจลจะเป็นแบบนี้ เจลก็คือเจลเลยแหละ ปาด ปาดไป ปาดไปเลยค่ะ เห็นไหมเขาก็จะเก็บทรงอ่ะ ดูดีขึ้น ประมาณนี้นะคะ ข้างนี้ก็สามารถติดกิ๊บได้ เพื่อความเนียบนะคะ แฮ่ อ่ะมาดูที่ทรงที่4กันนะคะ ทรงที่4ก็จะสำหรับสาวๆที่แบบว่าเฮ้ยไม่ชอบแบบหวีแล้วก็มัดเลยอ่ะแสกกลางอะไรอย่างเงี้ยดูแบบไม่มีอะไรนะคะอ่ะสำหรับคนที่แบบต้องการความรวดเร็วนะคะ แล้วก็ถักเปียไม่เป็นด้วยนะคะ May ก็จะ ใช้วิธีให้ม้วนนะคะ ม้วนแบบนี้ นี่นะทุกคน มันม้วนไปเหมือนอารมณ์แบบหลอกถักเปียหลอกอ่ะ แล้วเราก็ ประมาณนี้นะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากิ๊บติด ปั๊บ สวยแหละ ข้างที่สองนะคะ ทำเหมือนกันเลย ปุ๊บ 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 <laughs> ใส่ซาวเองทุกคน มาถึงแค่ หูบนนะคะ ก็จะคล้ายๆว่าเราถักเปียแหละ แต่ว่าเราไม่ถัก เพราะว่าบางทีอ่ะ เราถักแบบ กว่าจะจับกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือง่าย ก็แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ แบบม้วนมาแล้วก็ปล่อยตรงได้เลยนะคะทรงนี้ หรือว่านะคะใครที่แบบว่าอุ้ยร้อนนะคะ ก็สามารถที่จะรวบแบบนี้ หนังยางนะคะ มัดเลย อันนี้นะคะก็คือทรงที่4นะคะ หรือว่าใครที่จะ ติดเน็ตนะคะ เพื่อความเรียบร้อยก็ติดได้นะคะทรงนี้หรือว่าจะผูกโบก็ได้ค่ะ ที่ทรงสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือนะคะ รวบผมนี่แหละค่ะ <laughs> รวบผมไปเลย ง่ายสุดๆนะคะ แต่ว่าคนก็แบบว่าเฮ้ยรวบยังไงให้ดูเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้หวีแบบนี้แหละค่ะ รวบ แต่ว่าถ้า May แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่ารวบผมแบบนี้ไม่แนะนำให้รวบแล้วเอามาไว้ตรงนี้นะคะ มันจะดูมีอายุเนาะ ถ้าไม่ได้แสกกลาง ถ้ารวบแบบนี้นะคะ May ก็แนะนำให้มัดสูงขึ้นมานะคะ สูงขนาดไหนนะคะ เราก็ดูว่าท้ายทอยเราตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้ขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งกำมือ ประมาณ1กำมือนะคะ แล้วเราก็มัดได้เลย มัดเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาเจลนะคะ แต่ May ขออนุญาตไม่ปาดเนาะ เอาเจลปาดนะคะ แล้วก็เก็บ ไปแบบนี้ได้เลย นี้นะคะ มันก็จะดู เรียบร้อยมากๆนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบนี้แล้วก็ติดเน็ตเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาโบมาติดนะคะแล้วก็ ติดกิ๊บก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนะคะ 5 ทรงนี้นะคะ ก็หวังว่านะคะ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะสามารถไปทำตามกันได้ เพราะว่าง่ายมากๆเลย แล้วก็อุปกรณ์น้อยชิ้น เพื่อนๆทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วนะคะทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้นะคะ May ก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับเนี่ยนะคะ May แนะนำว่าให้ใส่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้านาฬิกาก็ใส่แค่ต่างหูกับนาฬิกานะคะไม่ต้องใส่แบบว่าเยอะมากนะคะ แหวน10วงนะคะ นาฬิกาแล้วก็มีข้อมือแล้วก็มีสร้อยมีต่างหูใหญ่อะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เราดูไม่ทะมัดทะแมงคล่องตัว แล้วก็การที่เราไปสัมภาษณ์งานเนี่ยก็ควรที่จะโชว์ความสามารถนะคะ ความเรียบร้อยมากกว่าที่จะแบบใส่ไปโชว์ของโชว์อะไรแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการแต่งหน้านะคะ เราก็ สามารถที่จะ create ได้เลย แต่ก็ไม่แนะนำนะคะ ให้บล็อกตาดำไปนะคะ ทาปากแดงแป๊ดไปอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะ ไม่เหมาะนะคะสำหรับไปสมัครงานเนาะ ก็ใช้สีโทนสุภาพนะคะ เรียบร้อย ถ้าจะแดงก็ แดงได้นะคะ <laughs> แต่ว่าอย่าแบบว่าอย่าให้มันแบบเยอะเกินไปนะคะ มันก็จะดูไม่ดีนะคะ คนที่แบบเห็นเราอะไรเงี้ยสัมภาษณ์เราเขาก็จะกลัวก่อนนะคะ <laughs> ก่อนที่จะสัมภาษณ์เนาะนี้ก็ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะที่จะไปสมัครงานนะคะ ไม่ว่าจะทำผมทรงไหนแต่งตัวยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือความมั่นใจแล้วก็ความสามารถนะคะ บุคลิกภาพของเรานะคะ ความรู้ของเรานั่นเองนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ สัมภาษณ์งานผ่านแล้วก็ได้งานที่รักที่ชื่นชอบ แล้วก็ทำอยู่กับมันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ Talk with May ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ